สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้นะคะทรายจะชวนเพื่อนชาวราศีกุมภ์นะคะ มาเปิดไพ่เช็คดวงนะคะ การเงินการงานแล้วก็ความสัมพันธ์ในเดือนมีนาคม 2565 นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าการเงินนะคะ ช่วงนี้ของชาวราศีกุมภ์จะเป็นยังไงบ้าง หนึ่งดาบ คุณรู้สึกว่าแบบช่วงนี้การเงินของคุณค่ะมันเริ่มมีอุปสรรคเนาะเริ่มมีอุปสรรคไม่ค่อยราบรื่นเข้ามานะคะ เก้าถ้วยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะนำเงินไปใช้เกี่ยวกับการลงทุนนะคะหรือว่าการเปย์ก็ได้นะคืออาจจะใช้ในการ เข้าหาสังคมหรือเพื่อนฝูงนะคะหรือว่า เป็นภาษีสังคมเนี่ยมากเกินไปก็ได้นะคะ เจ้าชายถือเหรียญนะคะ แต่ก็ยังถือว่ามีเงินอยู่นะคะยังถือว่า <coughs> มีในสภาพคล่องนะคะ คือคุณแค่เริ่มรู้สึกว่ามันติดขัดบ้างเนาะแต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นการติดขัดที่เรียกว่าอับจนหนทางนะคะ อาจจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะหน่อยนะคะราชินีถือถ้วยนะ ก็ยังได้จับเงินอยู่อาจจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่มากนะคะ แต่ว่าก็ถือว่ายังโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ The Chariot นะคะให้ระวังนะเสียเงินเกี่ยวกับการเดินทางนะคะหรือพาหนะนะคะการซ่อมพาหนะของเรานะคะในช่วงเดือน มีนาคมนี้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรส่วนเรื่องโชคลาภนะคะ โชคลาภอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะจะได้เงินจากการทำงานนะคะ มากกว่าที่จะไปหวังเรื่องโชคลาภนะคะในเดือนนี้ มาดูด้านของ การงาน The Death ใครที่หวังเกี่ยวกับการโยกย้ายงานหรือหางานใหม่นะคะก็มีโอกาสนะคะได้โยกย้ายหรือได้เริ่มงานใหม่นะคะ สมัครงานที่ใหม่ 6ไม้เท้านะคะยังอยู่ในเรื่องของการได้เดินทางเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็น่าจะได้รับข่าวดีนะสำหรับคนที่ ต้องการโยกย้ายนะคะเปลี่ยนสถานที่ทำงานหรือเปลี่ยนงานนะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะคะ The Tower การโยกย้ายนี้นะคะหรือว่าการเปลี่ยนงานนี้อาจจะ เกิดขึ้นแบบกระทันหันโดยที่คุณเนี่ยไม่ตั้งตัวเลยนะคะเกิดขึ้นโดยที่ไม่ตั้งตัวนะ พระอัศวินถือไม้เท้าเห็นไหมคะ บางคนอาจจะได้งาน ต่างประเทศนะคะหรือบางคนอาจจะได้โยกย้ายไปที่ ไกลบ้านก็ได้นะคะหรือแบบ ได้เดินทางนะคะได้เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ เจ้าชายถือเหรียญนะคะค่อนข้างที่จะสมหวังเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่โยกย้ายหรืออยากจะได้งานใหม่นะคะค่อนข้างที่จะ สมหวังนะคะสมหวังอยู่เนาะ นะคะ The Hermit นะคะ มีแสงสว่างเนาะมีแสงสว่างมีความหวังนะคะในการทำงาน สองถ้วยนะคะสถานที่ทำงานนะคะ เพื่อนร่วมงานก็น่าจะเป็นคนที่เรียกเราเข้ากับเขาได้นะคะรักใคร่กันนะคะเขาก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เรานะคะ8ถ้วยนะ8ถ้วยเป็นพลังงานของการ จากสิ่งเดิมนะคะจากสิ่งเก่าไปเริ่มสิ่งใหม่ที่ดีกว่านะคะหันหลังนะคะบางคนเนี่ยอาจจะมีความผูกพันนะคะกับที่ทำงานเดิมนะคะแต่ว่าก็ต้องเลือกนะคะในสิ่งที่ดีกว่าก็อาจจะต้อง หันหลังให้กับสิ่งเก่าๆแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่นะคะ กับงานใหม่ๆก็ได้ อัศวินถือดาบนะคะ ก็ต้องมีการฝ่าฟันระดับหนึ่งนะคะ ในการที่อาจจะมีคู่แข่งก็ได้นะในการที่เราจะต้องโยกย้ายงานนะคะ judgment แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะคำพิพากษานะคะก็คือ คุณนะคะชาวราศีกุมภ์นะคะมีโอกาสได้โยกย้ายงานนะคะได้เดินทางเนาะก็ซึ่งมันก็น่าจะเข้ากับการเงินของคุณเนาะเกี่ยวกับ The Chariot ก็คือการได้เดินทางเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะเกี่ยวกับการเดินทางการเตรียมงานนะคะการไปเตรียมตัวก็เลยต้องใช้เงินเยอะนะคะแล้วก็ อาจจะเกี่ยวกับการสังสรรค์ที่เราจะไปเริ่มต้นงานใหม่นะคะ9ถ้วยมันก็เลยการเงินก็เลยรู้สึกว่า ฝืดเคืองนิดนึงเหมือนเริ่มมีอุปสรรคนิดนึงในช่วงเดือน มีนาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่พลังงานความสัมพันธ์กันว่า ชาวราศีกุมภ์นะคะจะมีความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างในเดือนนี้ มีเสียงนกร้องนะคะ มีเสียงนกร้องนะคะ เสียงธรรมชาตินะคะวันนี้ สองเหรียญในความสัมพันธ์เหมือนช่วงนี้คุณราศีกุมภ์อ่ะจะต้องมีเรื่องให้ตัดสินใจนะคะ มีเรื่องให้ตัดสินใจนะ พระราชาถือดาบ มีเรื่องให้ตัดสินใจ มีเรื่องให้ต้องคิดในความสัมพันธ์ มีเรื่องให้ต้องตั้งจุดมุ่งหมายนะคะ ให้ มองให้ลึกซึ้งขึ้นนะคะ พลังงานของ10ถ้วย โอเคนะคะ โอเคนะคะ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอาจจะขยับเข้าไปใกล้นะคะ เข้าไปใกล้การพัฒนามากขึ้น บางคนอาจจะได้เป็นแฟนนะคะ บางคนได้แต่งงาน หรือบางคนเนี่ยกำลังเตรียมตัวนะคะ ที่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ เตรียมตัวที่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ ความสัมพันธ์นะคะ ให้ระวังการขัดแย้งนะคะคนรอบตัวนะคะ ให้ระวังคนรอบตัวรอบข้างนะคะ ที่มายุ่งวุ่นวายกับความสัมพันธ์ ชีวิตรักของคุณเนี่ยมากเกินไปนะคะ อาจจะทะเลาะกันเพราะว่าคนอื่นๆนะคะ ให้ระวังการ เล่นตัวนะคะ หรือว่าน้อยใจมากเกินไปนะคะ หรือว่าเรียกร้องความสนใจมากเกินไปนะ ในความสัมพันธ์นะคะ จะมีการเรียกร้องความสนใจ เพราะว่ามีความรู้สึกนะคะ The Temperance Justice มีความรู้สึกว่า โอ้ไม่ค่อยสมดุลนะคะ ไม่ค่อย อยากเรียกร้องความยุติธรรมในความรักนะคะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสมดุลนะคะ อัศวินถือดาบ รู้สึกว่ามันมีอุปสรรคนะคะ หลายๆอย่างเข้ามาในความรักนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นในลักษณะที่คุณต้องคุ้นคิดอะนะคะ มีความคุ้นคิดว่าจะเอายังไงต่อ จะวางแผนยังไงต่อ ใจหนึ่งก็อยากจะวางแผนในเรื่องของความพัฒนาขึ้นไปนะคะ แต่ว่า มันยังดูในเรื่องของความมีอุปสรรคหลายๆอย่างนะคะ ที่เข้ามา The Moon นะคะ มีความกังวลใจในความสัมพันธ์นะคะ มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ในเชิงที่เรื่องของมือที่สามเนาะ ดูแล้วไม่มีมือที่สาม แต่ว่าอาจจะเป็นความ ฐานะหน้าที่การงานฐานะทางสังคม แล้วก็การไม่ถูกยอมรับจากคนรอบข้างของอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากกว่านะคะ และใบสุดท้ายนะคะ10ไม้เท้าเหนื่อยนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ช่วงนี้ของคุณเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างกังวล แล้วก็เหมือนว่ายังอยู่ในช่วงก้ำกึ่งของการตัดสินใจที่จะไปต่อหรือว่าวางแผนยังไงดีนะคะ ในความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีกุม ยังไงก็ตามนะคะ ขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับคนที่ชมจนจบการทำนายนี้นะคะ การทำนายนี้ก็จะเป็นดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไป ส่วนใครที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆ ก็ทักสายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ LINE แอดที่สายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์ดีๆให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ